สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่รักนกเขาใหญ่นะครับผมนะครับ บ่าวเกศนะครับนกเขาใหญ่นะครับ ผมขออนุญาตสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ มาจากบ้านคุณพ่อบุญช่วยแล้วนะครับ ผมนะครับ เดินทางนะครับ จะกลับ ยโสธรนะครับ ผมนะครับนี่ครับ ผมก็ได้นกนะครับ มาจากคุณพ่อนะครับ ระดับคุณพ่อเป็นคัดนกนี่คือเป็นนกฝึกไว้แล้วนะครับ ผมนะครับ มีเสียงไงนะครับ เสียงกลางกลางฮ้องนะครับ ผมนะครับ คือขึ้นต้นไม้นี่คันหมดแล้วนะครับ ผมนะครับคุณพ่อผมมีเวลาที่จะเลี้ยงนะครับ ก็คือว่าต้องทำมาหากินนะครับ บางเทื่อก็บ่ได้กลับบ้านนะครับ ไปขึ้นอ้อยขึ้นหยังจั่งซี้นะครับ ผมน้ำนกกระเบิดนะครับ ยายก็บ่ค่อยได้ดูแลให้นะครับ เพิ่นก็ได้มอบหมายให้ผมมานะครับ ผมนะครับ จะพามาชมนกนะครับ ผม ครับผมได้นกมากับ3ตัวนะครับ ฝึกไว้แล้วนะครับ ผมนะครับ ตัวข้างในสุดนะครับ ข้างกระป๋องน้ำพุ่นครับ ผมนะครับ เป็นตัวที่ตีหมู่นะครับ ผมนะครับ ตัวได้เข้าไปใกล้สิตบเลยนะครับ ผมนะครับ นกลายสวยๆนะครับ พร้อมนะครับ ตัวนี้ก็งามนะครับ ผม ตัวอยู่ปองเข่านี่ก็งามนะครับ มันก็ย่านกันนะครับ ผมบ่มีกรงใส่นะครับคุณพ่อเลยจับรวมให้นะครับ ผมนะครับ ผมได้แบ่งจากแก่มานะครับ3ตัวนี่นะครับ ผมนะครับให้ค่าเขาเพิ่นนะครับ ตัวละ500 บาทนะครับ ผม อยากนำเสนอแบบนี้นะครับเผื่ออาจารย์ท่านไหนนะครับที่นะครับมองหานะครับ3ตัวนี้นะครับ ผมเอามาตัวละ5แดงนะครับ ผมนะครับ ก็คือจะส่งมอบให้ต่อเลยก็ได้นะเพื่อมีอาจารย์ท่านไหนจะรับไปดูแลนะครับ ผมนะครับ ย้ำว่านกฝึกทุกตัวนะครับขึ้นต้นไม้คันเบิดแล้วนะครับ ผม นะครับนี่ครับนี่ครับ มันจะตีกันนะครับ ผมนกขึ้นนกสู่นกแล้วนะครับ ขึ้นต้นไม้ขันทุกตัวแล้วนะครับ ผมนะครับ ให้เมาส์นะครับ3ตัวนี้นะครับ20ใบแดงนะครับ ยังไม่รวมส่งนะครับ ผมนะครับ ใจผมส่งให้แบบเอากรงนี่ไปเลยนะครับก็คุ้มผ่าไปเลยแต่ก็ นกมันก็จะมีตีกันบ้างนะครับ ผมนะครับ หรือจะใส่กล่องนะครับ แยกเป็นล็อกๆก็ได้นะครับ ผมนะครับ ย้ำนะครับว่ามีนกเสียงใหญ่นะครับ เสียงเท่ากับนกต่อเพิ่นนะครับ แล้วก็มีค่าล่มเป็นเฉลยตัวแรกนะครับ แกก็ยอมให้มานะครับ ผม นะครับ ตัวข้างในนู่นครับเป็นตัวเก่งครับตัวนอกนี่ครับผมนะครับ เป็นนกเก่าอายุนะครับกรงนะครับ2 ปีแล้วก็มีนะครับผมนะครับ ซึ่งคุณพ่อเพิ่นก็บ่ค่อยได้ไปต่อนะครับผมนะครับแกก็ทำงานคือว่าละคนนะครับ ทำมาหากินนะครับมีงานก็ต้องไปเฮ็ดงานนะครับผมบางครั้งก็ไปขึ้นอ้อยนะครับ เป็นอาทิตย์ก็บ่ได้มาบ้านนะครับน้ำนกก็เบิดจังซี่นะครับผมนะครับ ถ้าเกิดไปอยู่กับคนนะครับที่อยากจะเลี้ยงจริงๆนะครับผม ดูแลเขาดีๆมีกรงให้เขาใส่นะครับอาหารถึงนะครับสมบูรณ์นะครับ รับประกันนะครับว่านะครับ เด่นทุกตัวนะครับนกนะครับ พร้อมหมดแล้วครับผมนะครับ ฝากไว้นะครับ อาจารย์ท่านไหนนะครับ สนใจรับไปดูแลนะครับ3ตัวนี้นะครับ 20ใบแดงนะครับไม่รวมส่งนะครับสนใจโทรสอบถามได้นะครับผมนะครับ ท้ายสุดแล้วนะครับผมบ่าวเกตนะครับ ก็ เป็นว่านำเสนอเลยก็ได้นะครับเผื่อนะครับสนใจนะครับ3ตัวนี้นะครับ20ใบแดงนะครับผมนะครับส่งให้ทั้งกรงไปเลยสิก็ได้นะครับ เพราะว่าต้นทุนผมก็เอาจากคุณพ่อมานี่ก็ตัวละ5แดงนะครับผมเพื่ออาจารย์สนใจนะครับ ถ้านั้นผมก็ต้องไปแยกแล้วก็ฟอร์มนะครับ อาจจะเป็นนกดีนะครับเดี๋ยวก็ค่อยนำเสนอใหม่เพื่อ รอบนี้ยังไม่มีผู้สนใจนะครับผมนะครับผมก็จะได้ไปแยกตุ่มแยกกรงเพิ่นแล้วก็นะครับช้ำไหมนะครับ บำรุงอาหารเพิ่นดีๆเดี๋ยวก็สิมีการนำเสนออีกต่อไปนะครับผมนะครับคลิปนี้บ่าวเขตก็ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ การทำคลิปมันอาจจะถูกใจใครบ้างไม่ถูกใจบ้างนะครับผมนะบ่เป็นหยังนะครับผมนะครับ คนที่ติดตามก็ ขอบคุณหลายๆนะครับคนที่บ่ติดตามถอนการติดตามไปนะครับผมก็ขอโทษเด้อถ้าเกิดผมเฮ็ดผิดนะครับผม นะครับบ่าวเขตขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ